โอ้โหเจ้าแบบนี้ก็บอกตั้งแต่แรกเดี๋ยวจัดให้เลย เอาไว้
ยังจะเกิดกินอีกเอา
นี่
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมอยู่ผมตัง SongDoHe นะครับวันนี้นะครับผมนะผมจะมาแกล้งไอวินนะครับเหมือนเดิมเลยคือ step เดิมก็คือของเราอะกินพริกใช่ไหมคราวนี้นะครับผมนะผมก็จะมาแกล้งโดยการที่เล่นเกมมินิเกมนะครับเป็นมินิเกม Free Fire ก็คือผมจะแต่งตัวเหมือนไอแบ็คแล้วให้วินทายว่าผมคือตัวไหนคือตัวจริงประมาณนี้นะครับถ้าทายถูกถ้าวินเป็นคนทายแล้วทายถูกผมกินพริกแต่ถ้าวินทายผิดไอวินก็กินพริกเกมมินิเกมนี้ก็เล่นทั้งหมด5ตาสลับกันคนละ5ถ้าเกิดทายพลาดก็เท่ากับว่ากินพริก10เม็ดนะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะมาเหลี่ยมไอวินด้วยนะครับ ผมจะมาเหลี่ยมไอวินโดยการที่ผมจะกินพริกนี้เหมือนเดิมนะผมนะนี่คือพริกงานะครับมันเป็นพริกที่แบบไม่เผ็ดอ่ะเดี๋ยวผมลองกินให้ดูก่อนสักเม็ดหนึ่งนี่นะครับพริกงาเนี่ย ไม่เผ็ดอร่อยหวานเจี๊ยบเลยแต่ผมเตรียมพริกหยวกพริกสวนมาเพื่อที่จะมาหลอกมันด้วยว่าเนี่ยผมเตรียมพริกมาแล้วเอามาให้มันดูอะไรประมาณนี้นะครับส่วนไอวินก็น่ากินพริกจริงนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน
หากคุณกำลังมองหาเว็บเติมเกมที่ถูกที่สุดในประเทศไทย ต้องข้ามเทพเลย บัตรเติมเกม item code เกม ID เกมครบเครื่องเรื่องเกมต้องขั้นเทพ .in.th ลิงก์อยู่ใต้คลิป
กูไม่ทันหรอกมั้งกูว่าก็เปิดคลิปนาน
หรอ
เฮ้ยแป๊บนึงพี่แป๊บนึงดิแป๊บนึงแป๊บนึง
ไม่
ให้ทำอะไรให้กูปิดกล้องก่อนนะหรือว่าอะไร
อ่า ไม่ใช่ไม่ต้องปิดกล้องแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ก็ไม่รู้เรื่องเอาไปกล้อง ปล่อยแล้วนะเรานั่นต้องโดนบ้างนะเข้าใจป่ะปล่อยแล้วนะปล่อยแล้วเราอ่ะเข้าใจป่ะเข้าใจป่ะพูดดิ
ปล่อยเหี้ยอะไรเป็นทำอะไรวะเฮ้ย
ทุกคนครับ ฝากด้วยครับฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
เอาเลยครับ
เหี้ยเนี่ยไอ้สัส
ฝากด้วยนะครับ
โลเกตแอนด์เดอะแบ็คเวย์
อะไรของเนี่ย
ตัดออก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 ไอ้สัส
ตัดลง มีบอร์ดนะ
คนตัดตัดออกเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยตัดออกเดียว
ในพริกคุณครับเดี๋ยวได้ในพริกก่อน
เดี๋ยว โชว์พริกก่อนโชว์พริกก่อนโชว์พริกกันก่อน
นี่คือของผมนะ
นี่ คือถ้าผมทายพลาดนะผมเตรียมพริกนี่มาด้วยพริกหยวกเห็นว่ามันเริ่มเลยนะ
นี่ผมนะครับ เดี๋ยว
นี่มีสองพริกมีสองพริกมีสองพริกพริกธรรมดาก็มี
ไม่มีพริกอยู่ไม่มีพริกเอาไปพริก
เอาพริกออกเอาพริกหยวกออกเอาพริกหยวกออกอ่ะนี่พริกเผ็ดๆนี่อ่ะนี่ เห็นว่าเห็นว่า
พริกขี้หนูด้วย พี่ไม่ต้องเหลี่ยมหรอกตอนนั้นเผ็ดกว่าตัวนี้อีก <laughs> จริง
อันนี้มันพริกอันนี้เหรอพริกขี้หนูเนี่ยอันเนี้ย
จริงเชื่อผมดิ ใช่พริกขี้หนูเผ็ดกว่าอีก
ยังเผ็ดเลย
ผมให้พี่อันเดียวพอเลยทายผิดครั้งหนึ่งคำหนึ่ง
อันเดียวกึ๊บ อ่ะได้คือกฎมีอยู่ตามนี้นะเวลากินอ่ะถ้าเกิดทายพลาดกินแค่ครึ่งเดียวครึ่งเม็ดของเม็ดนั้น
กึบเลย ของพี่เต็มนะของผมมันใหญ่ไง
อ่ะของกูเต็มของกูเต็มเพราะของกูพริกเล็ก
โอเคของผมมันใหญ่
ได้ของกูกินเต็มเลย
ได้ เฮ้ยพี่มันของจริงเปล่าพี่โกงผมอะเอาไปชิมดิ
เอาของจริงของจริงอ่ะดูใกล้ๆดูใกล้เดี๋ยวให้กล้องดูก่อนนี่ครับ
ชิมไม่ดูกิน
อะไร
จริงเปล่ากิน
โอ้ไม่
ไม่โอ้ยคุณจะมาเล่นลิ้นอะไร ไม่กล้าวะ
มาเดี๋ยวกูสร้างห้องก่อน
รู้แล้วทำอะไรดี
มา
<laughs> รู้แล้ว <laughs> พี่วินพี่วินพี่วินเตรียม
เตรียมดูใครจะเผ็ดวันนี้ไอสัตว์
เฮ้ย เออ
มาดูกัน
เอาละถ้าผมทายถูกพี่กิน
ใช่ถ้ามึงทายถูกกูกิน
ถ้าผมผิดผมกินโอเคเฮ้ยแต่งตัวเหมือนกันเลย
เออ เออ เนี่ยกูต่อยอยู่กูต่อยอยู่กูต่อยอยู่เอ้ยกูนั่งแล้วกูนั่งแล้วกูเปลี่ยนแล้วกูนั่
อีด ใช่เหรอ
งแล้วเออเอ้ยเอาไอ้เหี้ยตกใจหมด
เฮ้ย
ไอ้สัตว์เอ้ย
ตาย เอาผมหันหลังให้ผมมาสลับกันสลับกันเหี้ยกองไอ้ดอกตกใส่
ไอ้สัตว์เอ้ยกล่อง airdrop ตกไอ้เหี้ยเออลงมาข้างล่างอ่ะเอาไปหาหน้าวิน
ระวังนะพี่มันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นอยู่
มาแบงค์มาหน้าวินแบงค์มาหน้าวินเอออ่ะกูอ่ะตัวสีหัวโล้นๆอ่ะกูหัวโล้นๆอ่ะกู
หลบดิหลบดิหลบดิ
หัวโล้นๆอ่ะไอ้สัตว์
หลบดิ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
แบ็คอ๋อ
ไอ้เหี้ย
พี่ ตัวนี้คือผมให้ผมได้พี่เหรอ
ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
โอเคตัวนี้พี่นะทั้งนั้นอ่ะ
ไอ้เหี้ยแบงค์ไอ้สัตว์มึงจะปากโทรทำเหี้ยอะไรฮะมึงจะมาโทรทำเหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยแม่งเหลี่ยมไอ้สัตว์เอ
ใบไง เราต้องใบไงใช่ไหมพี่วินใช่ไหม
้ย
ใบ
ใช่
โอ้
เราใบ
อ่ะ
เอาเลย
ผมทายพีไอวินไทย
เดี๋ยว
อะไร
อะไรนะ
ก็พลิกไงก็พลิกไง
อะไรคุณเอาอะไร
พลิกไง นี่ไงพลิก
กินโดนัทแม่ง
อยากเห็นนะ stream ไปดูหน่อยอยากเห็น
นี่ไงพลิกครับ นี่มึงเหลี่ยมกูเหรอ อะไรโดนอะไรมึงเหลี่ยมมึงเหลี่ยมนี่มึงต้องโดนพลิกนี้
นี่พริก นี่ของผม โอ้ดูดิ
งง
อู้เกิน
โอ้
กูเกลือ
ให้เข้าไปให้เข้าไปให้เข้าไป
ลิ้นน่ะ
กูเกลือนะเต็มเม็ด
ให้เข้าไป อันแรกไม่นับแล้วกันไม่นับแล้วกัน
ไม่นับแล้วกันแต่ต่อไปเต็มเกมคำนะ
เต็มคำเต็มคำเต็มคำ
คุณต้องเตรียมคำนะ จะไป
เอ้ยแบงค์มาอยู่นี่มาอยู่กองกันหลบก่อน
พี่วินหันไปที่อื่น
ผมไม่เห็นนะผมไม่เห็นจริงๆนะตัวนี้อุ้ยเชี่ยแม่งหลบมาอีกแล้วพี่
หันไปที่อื่นหันไปที่อื่น เราติดกล่องเลยพี่แล้วให้เขามาข้างหลังเราแล้วก็โดด
มาตอนเนี้ย
แมนด้า
ไอ้แบงค์หันหน้าเข้ากล่องอยู่เว้ยไอ้แบงค์หันหน้าเข้ากล่องอยู่
เออ
ไอ้แบงค์หันหน้าเข้ากล่องอยู่ตอนเนี้ย
ให้ผมทายใครผมเลือกได้เลยว่าจะทายใครใช่ปะ
ถ้าเกิดมึงมั่นใจแล้วว่ากูพูดความจริงอ่ะมึงสามารถยิงได้เลยคือตอนเนี้ยเมื่อกี้ คนแรกคือกูเว้ยกระโดด
นี่พี่นี่พี่นี่พี่เนี่ย ใช่ปะ
มึงรู้ได้ไงวะไอ้เหี้ย มันรู้ได้ไงวะไอ้สัตว์
ไม่ไม่ได้ปากธงอะไรเลยเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไอ้เหี้ย
พี่เห็นนะพี่เห็นนะว่าผมไม่ได้ปักธงนะพี่เห็นนะว่าผมไม่ได้ปักธงไม่ได้ทำอะไรนะเมื่อกี้
รู้ได้ไงวะ
มือซ้ายพี่ยกขึ้นแต่ยังกระโดดอยู่
อ๋อ
ใช่แต่ยังมีคนกระโดดอยู่ผมเลยรู้ว่ามันไม่ใช่พี่เว้ย
มากินพริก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 
ปิดกล้องดิปิดกล้องดิ เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
เอากินพริกไงกินพริกไง
อะไรเดี๋ยว ได้งั้นผมคงอาจจะแบบกินแค่ตรงนี้มันก็ได้เนี่ย
เอ้า
ไม่มึงกินพริก
ไม่ผมไม่กินผมไม่กินพี่เหลี่ยมผมไม่กินพี่ต้องกินเข้าไปก่อน
กินไปแล้วกินไปแล้วไงกินพริกไง
เอา อะไร
กินพริกไง
คุณจะมามุกเดิมอีกหรือไม่ได้
มาคราวนี้กูจะอยู่เงียบๆเลยมึงมั่นใจคนไหนมึงไอ้นี่เลยอะ
อ่ะ ดูจากกางเกงแล้วเมื่อกี้มีรอยฉี่อ่ะมันฉี่แตกอ่ะ ตัวไหนนะโอ้ยนี่เลยเหลืองนี่เลยพี่ตังชัวโบ๊ะ
ไอ้เหี้ย
เอาถูกเลยเหรอไอ้ถูกเลย กินดิกินดีๆเอ้ยคุณจะมันกินอะไร
อะไรไม่ใช่กูอันนั้นมันไอ้แบ็ค
ใช่เหรอแบ็คปักธงดิ
อย่างนี้
ไอ้เหี้ยมันรู้ได้ไงวะไอ้สัตว์
ไม่รู้อะ ผมใช้การเดานะเมื่อกี้มันมีไอ้แบ็คไม่ได้ใบอะไรทั้งนั้น
กินพริกให้หน่อยกินพริกให้หน่อย เห็นป่ะเนี่ยเห็นเปล่า
กินเข้าไป3 เม็ดทดแทนจากที่เมื่อกี้
เราต้องยืนจ้องหน้ากันพี่เนี่ยเขาไม่รู้ละ
เออโคตรเผ็ด
ถ้าคุณไม่เผ็ดมันจะหาได้ไงอู้จึง
มึงอะต้องเผ็ดเพราะกูจะแกล้งมึง ไอ้เหี้ย
ช่องไข่วะ เอาเลยเอาเลย
แม็ก
แกล้งกันแต่จ่าอย่างนี้เหรอรู้ว่าทั้งรู้
กูมาแกล้งมานะไม่ให้มันมาแกล้งกูนะแม็กโอ้ยแม่โคตรเผ็ดเผ็ดจริง
โอ้โห
เหี้ยมันเป็นพริกขี้หนูอะ
คุณต้องยอมรับกติกาสิคุณตั้งกติกาขึ้นมา
อร่อยนะพี่กินหนูอร่อยนะ
เล่นลิ้นเนี่ยเล่นลิ้นดู
ไอ้เหี้ยโคตรเผ็ดเลยมาเลยมาเลยกูไม่รู้จะพูดอะไรแล้วกูหันหน้าเข้าหัวอยู่
ผมว่าเขาอยู่ผมว่าเขาอยู่ฝั่งเดิม
ไอ้แบ็ค
งั้นผมว่าอยู่ฝั่งนี้
เรียบร้อยมึงยิงไอ้แบ็ค
ใช่เหรอ ถูกว่าแบ็ค
มึงกินเลย
ยิงมึงปะ
พี่ยิงผม
ใช่มึงกินเลย
โอ้
เรียบร้อย
มึงกินเลย
ใช่ปะ เรียบร้อยพี่เรียบร้อยผู้เขียวป่ะ
ไอ้เหี้ยเผ็ดจริง
ไม่อร่อยเลยว่ะโอ้ย
ไอ้เหี้ยพริกขี้หนูเขาเผ็ดนะ
พี่บินกินอยู่เหรอ
ไม่กูไม่ได้กิน
อ้าวตอนนี้ใครกินพี่บิน
ใช่ไอวินกินแต่กูอ่ะกินไปแล้วพริกตอน
กินอยู่ปะเนี่ย
มันเผ็ดอ่ะ
แรกอ่ะกูเผ็ด
เออกินอยู่ปะพี่บิน เนี่ย
มึงจะเผ็ดได้ไงไอ้ควาย
พี่
มึงจะเผ็ดได้ไง
พี่เดียวมาพี่ยังให้ผมกินอ่ะอะไรนี่พี่มา
stream ได้พี่ stream ได้พี่ stream ดิ
รู้ผมแจ้งตำรวจนะเอ้ยมาทำอย่างงี้กูมาเข้าขู่เข็นกันนะเอ้ย
stream ได้หน่อย
กูกินไปแล้วกูกินไปแล้วกูกินไปแล้วเม็ดหนึ่งเมื่อกี้
ไม่ใช่เละ งั้นผมกินครึ่งเม็ดอ่ะ อะไรของพี่เนี่ยดูดิเขาจะมาเหลี่ยมผมโดยที่ผมรู้อยู่แก่ใจว่าเขาจะเหลี่ยมเรื่องให้ผมกินอ่ะแต่เขากินพริกหวานๆอ่ะโอ้โห
มึงกินไปเลยครึ่งเม็ด
กินไปก่อนกินไปกินไป
เยอะอ่ะไอ้เหี้ย
เป็นไงอร่อยปะ
มันก็บิวเดิมอ่ะผมรู้สึกเดิม
เฮ้ยที่เดิมเออรู้ป่ะพี่ยิงถูกตัวแล้วเมื่อกี้พี่ ยิงถูกตัว
ตัด เหลี่ยมไอ้เหี้ย
ไอออมน้ำดิเดี๋ยวแม่เผ็ด
แม่ง แค่นี้กูก็เผ็ดแล้ว
โอ้โห ไอ้เหี้ย
เผ็ดดูเผ็ดดู
โอ้เผ็ดจริงเผ็ดจริงกูไม่ไหวว่ะ
พี่
เออเผ็ดโอ้ยเฮ้ยเผ็ดว่ะเฮ้ยกูยิงถูกตัวแล้วแต่ได้ยินนะมองหน้ามองหน้า
แต่จริงๆกูเดาถูกไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยโดนเหลี่ยม
มาครบ5เกมแล้วไอ้สัตว์ตากู มาคราวนี้นะครับผมเป็นคนทายบ้างแล้วแม่งทายถูกทุกรอบไอ้เหี้ย
ของจริงคุณจะมาวัดอะไรกับผมเต็นท์ผมมันสุดยอดแม่นแม่น
มารอบนี้โดนกู5เม็ดรวดไป
เอาละเอาละจังหวะนี้
จ้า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  มองเห็นฉันหรือเปล่า
ตามมาแบ็คตามมาตามมา
โอ้ยเหี้ย
ตามมาเลยตามมา
ดูมันแต่งตัวดิไอ้สัตว์จะรู้ไหมเนี่ยไอ้สัตว์
เอาปืนทิ้งพี่ปืนทิ้ง
เอาพื้นที่นะโอเคโอเค
ใครมาคนแรกอ่ะใครมาคนแรกอ่ะ
ตามมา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 มาตามมา
ใครมาคนแรกอ่ะใครมาคนแรกอ่ะใช่เหรอนี่น้องเหรอน้องอยู่ฝั่งนี้เหรอ
ผมไงผมไง ใช่ใช่ใช่ผมเอง ใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะดีๆ แหมเหลี่ยมเหรอ
เฮ้ย
เอาต่อยกูอีก
เออไอ้เย้ย ไอ้แบ็คโดนแล้วโอ้โห
ไอ้แม็กอะไรมึงอะชื่อขึ้นมึง
โอ้ย
ชื่อขึ้นมึง
ไอ้แบ็คโดนแล้วไอ้แบ็คเต้าแบ็ค
ไม่ใช่แม็กชื่อขึ้นมึงมึงอย่ามึงกินเลย
โอ้
มึงกินเลยมึงกิน
ย
มีชื่อ
เลย
มีชื่อ
มึงกินเลย ยิ้มให้กล้องหน่อยเร็ว
ผมกินตัวครึ่งเดิมนะ
ครึ่ง
เนี่ยนะ
กินแค่ครึ่ง
ตัวครึ่งเดิม
เอ้ยยิ้มให้ด้วยจ้ะ เอ้ย
มีความสุขก็ไว้เดี๋ยวเขาไม่ได้กินต่อผมแล้ว กูเยี่ยมไม่ ฉุนเหมือนเดิมป่ะ
ไอ้แบ็คกลับไปวินวะค่อยมาใหม่
อ่าโอเคโอเค
<laughs> ดูหน้าดิขม ไม่จัดเคี้ยว
ข้างในมันเน่าด้วยมันไอ้เหี้ย
เป็นหมากฝรั่งเลยอ่ะใครมาคนแรกอ่ะใครมาคนแรก
เร็วเร็วถามเยอะอู้
โอ้ก็ถามหน่อยไงเฮ้ย ถามหน่อยไงเฮ้ย
ถามเยอะดิ ไล่ต่อยแม่งเลยไล่ต่อยเลยไล่ต่อยเลยถามเยอะถามเยอะ
จะตายไอ้สัส
ฮะ เลือกมาแบ็คหรือผมหรือยังไงก็เลือกเอา
ไหนลองกระโดดดิกระโดดดิกระโดดดิ เฮ้ยเฮ้ย
ต่อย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 
ไอ้ตัวไหนเลือดน้อยตัวไหนเลือดน้อยตัวไหนเลือดน้อย ตัวไหนเลือดน้อยเดินมาหาเดินมาเดี๋ยวกูยิง
โอ้ ยหัว
ไอ้เหี้ย ไอ้ไม่ให้กูใบเลยไอ้ซอน เอาเหี้ยดีแล้วกัน
ใคร
เอาเดี๋ยวกูเอาเนี่ยตัวที่กูยิงเนี่ยกูเอาเนี่ย
อ่ะเดาว่าใครสิ รีบเดารีบเดาก่อนที่ตายนั่นน่ะ
ไอ้นี่ เฮ้ยกูอยู่เฉยกูยิงเองกูรู้แล้วกูรู้กูใครกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
เอาตัวไหนตัวไหนเอาตัวไหนเป็นใคร
กูตัวนี้ กูตัวนี้กูตัวนี้
เอาตัวนี้เป็นใคร
ตัวนี้เป็นมึงไงไอ้ควาย
เฮ้ยไม่ได้คุณต้องเดาก่อนยิงสิเฮ้ยโอ
กูยิงแล้วกูยิง้แล้วก็มึงไง
เหลี่ยมโอ้โห
เรียกอะไรก็คือมึงไง
พี่ยิงผมก่อนค่อยพูด เล่นลิ้นเล่นลิ้น
มึงกินเลยมึงกินเลยกูเดาถูก
เล่นลิ้นถูกด้วยเหรอวะอย่างนี้ก็นับเหรอวะ
ไปเกิดใหม่ซะ เอาก็กูยิงถูกไงถูกมึงอ่ะเออ
กินแล้ว
เฮ้ยไปไกลเลยสัสไปไกลตีเลยอ่ะ
โอ้ย
กู โฆษณาออกไอ้สัสช่องมึงอ่ะเร็ว
ไม่ผมจ้างแล้ว
ผมจ้างอะไรขี้อะไรเอาใส่ไป
โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ดโอ้ยเผ็ดมันตกข้างล่างวะพี่หายแล้ว พี่เหลี่ยมผมหมาโอ้ย
ไม่เตรียมไงมึงไม่เตรียมการมาให้ดีอ่ะมึงไม่เตรียมการมาให้ดีไงก็กูมีพริกสำรองไงเออทีหลังอะซื้อติดบ้านไว้นะเผื่อกูมาท้าแข่งอีกอ่ะมึงจะได้เหลี่ยมกูบ้าง
อย่างนี้ เดี๋ยวผมซื้อไว้หลังนี้เนี่ยน่าจะมา
เออ เดี๋ยวรอบหน้ามึงซื้อมาเลยเดี๋ยวกูท้ากินอย่างอื่นไอศครีม
เอา มาตามพี่มาตามพี่มา
โอเคเลือกไอ้อย่าพึ่งดิไอ้สัสเออให้กูเลือกก่อน
เริ่มต่อยเลยเริ่มต่อยเลยเริ่มต่อยเลยเริ่มเลย
ไอ้กูเลือกไอ้เหี้ยเนี่ย ไอ้กูเลือกถูกได้ไงวะไอ้เหี้ย
ยังไม่พูดเลย
ต่อไป เราไม่ต้องต่อยดีกว่าพี่ต่อไปเราไม่
ยังไม่พูดเลย
เอาก็มึงมาต่อยกูอ่ะเอ้ยกินเลยไอ้สัส
ต้องต่อยดีกว่ายืนนิ่งดีกว่า
พี่ไม่ต้องเลือกแล้วผมว่ากินเลยดีกว่าพี่ให้ผม5 เม็ดผมกินให้ดูเลยดีกว่า ไม่ใช่แล้วผมไม่ใช่แล้วอะไรเนี่ยงงโอ้โห
เอ้าก็มึงเดินมาต่อยกูอ่ะมึงมาบีบบังคับกูให้กูยิงอ่ะ
พี่ก็ต้องทายก่อนสิผมยังต่อยไม่ตายเลย โอ้โหเฮ้ยนี่มึงวิทย์อะไรเงี้ยโอ้โห
มึงก็ มึงก็อยู่นิ่งๆให้กูถ่ายดิ
เอา
อ่ะกิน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 เลยกินเลยกินเลยไม่ยังเข้ายังเข้ายังอ๋อ
ดู
โอเคโอเค
ดูเนี่ยเฮ้ยคนดูโอ้โหอะไรวะ
อันเนี้ยตาท้ายแล้วตาท้ายมึงอยู่นิ่งๆเลยนะ
เอาอีกเม็ดนึงอ่ะเอากินเข้าไป
ไม่ต้องมาดิมาดิมาดิ
อืม
ไอ้ไม่กินจริงด้วย
อยู่นิ่งๆแล้วมาทายมาอยู่นิ่งๆแล้วมาทาย
เรื่องโมโหนะอะไรของพี่แกวะ พูดอย่างงงเลยโอ้โหมันยิงกันเลยเอายิงเลยนี่ผมเองเอาเลยเอายิงเอาเฉยทำไมเฮ้ยเอาไปเอาเอาเฮ้ย เฉยทำไมเฉยทำไมรู้เรื่องรู้เรื่องไหมเออเฮ้ยเรื่องละ โอ้อะไรวะ
หัวหน้าเผ่า
ดูเต็มปากแม่งเลยไอ้เหี้ย
เอาแบบนี้เนี่ย เรื่องแบบนี้ปะ
หัวหน้าเผ่ากูตกมันแล้ว
เออเฮ้ เดี๋ยวไปหมากกับกู
ไอ้เหี้ยเต็มปากเลยไอ้สัสเผ็ดปะเผ็ดปะไม่เผ็ดเลยอ่ะ
เฮ้ยพี่วินหายตัวได้เฮ้ย
คือเขาด้วย คือเขาด้วย
พี่วินหายตัว
ดู
เฮ้ย
พี่วินหายตัวเฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันไม่เผ็ดเลยอ่ะดูดิ ไอ้เหี้ยวินอ้วกแล้วเหี้ยวินอ้วกแล้วสัส
เอาสายใจกูหรือยัง
สะใจ
กูเลยยังงงเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ย ดูจมูกแดงแล้วจมูกแดงแล้วไอ้สัสจมูกแดงแล้ว
ไม่เกี่ยวเนี่ย <laughs> ชักตกมัน
เฮ้ยแก้มเป็นไรแดงอ่ะเขินพี่เหรอ
ไงเอาไงล่ะไปยังไงเดี๋ยวไปยังไงเอา
เขินพี่เหรอน้องเขินพี่เหรอฮะสัมภาษณ์หน่อยแก้มเป็นไงบ้าง
เงียบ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 ผมคุยเอง เงียบเลยเงียบเลย
หาคนกินพิษว่ะ
อ่ะสงสารน้องว่ะน้องแม่งนั่งกินพริกอยู่คนเดียวเอากูกินเป็นเพื่อนน้อง
โอ้โห
<laughs> พริกอะไรเนาะ
อ่ะ
โอ้โหไปแล้วเผ็ดจัดโอ้โห โอ้โห
ตัดคลิปรอดีกว่า
เออพี่นั่งกินพริกเป็นเพื่อนอยู่น้อง โคตรเผ็ดเลยว่ะ โคตรเผ็ดเลยครับ เผ็ดมากพี่ผมเนี่ยกินพริกเยอะกว่าไอวินอีกนะครับเนี่ยดูดิ
แบ่งสองจอเลยนะกับคนกำลังกินพริกที่มันสุดแบบทั่วจะหวานแล้วก็คนที่มันกำลังก้มถุยน้ำลายถังขยะแบ่งสองจอให้เห็นด้วยนะ โอ้โห
พริกก็จะหวานอะไรพริกเผ็ดเฮ้ยพูดดี
เดี๋ยวตัดไม่เป็นเดี๋ยวสอนคนต่อ โอ้ เอาอีกปะ เอาอีกไหมจะเอาอีกไหม จะเอาอีกไหม เนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
มันจะเผ็ดแค่ไหนฮะ
ไม่ต้อง
จะเอาอะไรจะให้ผมนั่งคราวหน้ามานั่งกินโชว์เลยแบบวัดกันเลย
เขาหน้านั่งกินพริกเลย
ใครชนะเอาไปเลย 10,000
ใช่ไม่ต้องมานั่งเล่นเกมละกินพริก
โอ้โหจะเอาแบบนี้ก็บอกตั้งแต่แรกเดี๋ยวจัดให้เลย เอาไว้
ยังจะเกิดกินอีกเอา
นี่ นี่ว่ายัง โอ้โห
เออ
โอ้ไม่ไหว
ไอ้เหี้ยอ้วนอีกแล้วอ้วนอีกแล้วโอ้ยหน้ามันแดงแล้วคุณผู้ชมดูดิ
เขาจะเอาหาไปไหนเขาจะเอาความเป็นธรรมชาติของผมบอกไปโอ้โห เนี่ยธรรมชาติเต็มถุงเลยเนี่ย
นี่ไงกูก็กินพริกกับมึงเนี่ยเห็นไหมกูกินเยอะมึงอีก
เออ
อ่ะกูชนะกูกินพริกเยอะมึงอีกนะมึงต้องยอมแพ้นะ
ดี อย่ากินป่ะ
ไอ้เหี้ยกระจอกว่ะแค่นี้กินพริกไม่ได้โอ้จอกว่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่กินไปเถอะผมเนี่ยแหละของผมอร่อยสุดแล้วนี่แหละ แต่งเพลงดิสพี่ตังดีกว่า กูเลยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว
พอยังให้กูปิดคลิปได้ยังอ่ะ
ยังไม่ปิดอีกเหรอ
ยัง
โอ้โห ควรปิดได้แล้วผมปิดตั้งนานแล้วเนี่ย
ปิดเลยนะโอเคครับคุณผู้ชมครับผมก็มาแกล้งไอวินไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะผมนะวันนี้ผมก็เหลี่ยมด้วยการพลิกนี้แล้ว
ไม่ได้แกล้งไม่แกล้งผมแกล้งตัวเองดีกว่า
อ๋อ อ๋อรู้เหลี่ยมแล้วใช่ว่าต้องได้แดกใช่ไหมแดกแล้วเลย ดูให้พอมามันชิบหายน่าสงสาร
ผมเดี๋ยวผมตามพี่ไปเลยพี่นะ รอผมนะพี่นะ รอผมก่อนนะพี่นะโอเค
มึงคุยอะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยมึงคุยอะไรอ่ะ
คุยกับพี่ไง
แล้วมึงดูไอ้ดาเนี่ยเดี๋ยวตายที่ไหนนะ
ปิดยังปิดยัง
ปิดคลิปให้หน่อยดิปิดคลิปให้หน่อย
โอ้
ปิดคลิปให้หน่อย
เอาอะไรอีกผมเนี่ยเอาอะไรอีกอะ
ใช้ให้คุ้มหน่อยใช้ให้คุ้มหน่อยไหนๆก็แบบมาออกคลิปแล้วอ่ะให้คุ้มหน่อยเดี๋ยวพูดแบบป่ะพูดแบบป่ะ
ไม่ต้องพูดอะดูเอา
โอเคถ้าใครอยากให้ผมมาแกล้งอะไรวินอีกนะผมนะคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เลยครับผมเดี๋ยวคลิปหน้า
โอ้ไม่ต้องแล้วไม่ต้องคอมเมนต์แล้วปิดคอมเมนต์เลยคุณปิดคอมเมนต์เลยไม่ต้องแล้ว
เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมนะบ๊ายบายครับ